น้ำในอ่างเก็บน้ำบ้านโนนเหม่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือทรัพยากรอันล้ำค่าของเกษตรกร3หมู่บ้านในตำบลนางแดด โดยสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านโนนเหม่า120 ครัวเรือนร่วมกันบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน ทั้งนี้เพื่อให้อ่างเก็บน้ำเต็มความจุ 580,000 ลูกบาศก์เมตรสามารถหล่อเลี้ยงพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรรวม 2,000 ไร่ได้เพียงพอ
ครับจุดเด่นของกลุ่มของเราก็คือมีความสามัคคีในกลุ่ม ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการแย่งน้ำในการทำการเกษตร สำหรับกลุ่มของเรานั้นจะมีการประชุมอยู่เรื่อยๆอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง นะครับเพื่อชี้แจงเหตุผลและปัญหาร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันนี่คือจุดแข็งของเราคือความสามัคคีครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านโนนเหม่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้รัฐบาลจัดตั้งหมู่บ้านโลนบ้านศรีสง่าบ้านทองเจริญและบ้านโนนเหม่าตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเป็นหมู่บ้านสหกรณ์หรือหมู่บ้านป่าไม้ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่อยู่ใกล้เขตป่าอนุรักษ์บริเวณเชิงเขาภูเขียวต้นแม่น้ำชี
ในส่วนของโครงการนี้ พระองค์ทรงมีพระราชดำริกับในส่วนของกองทัพภาคที่2ร่วมกับกรมชลประทานนะครับให้พิจารณา ในลักษณะของการหาแหล่งน้ำให้กับ หมู่บ้าน ในเขตของที่ราบ เชิงเขาเขียวซึ่งเชิงเขาภูเขียวตัวนี้นะครับในส่วนนี้ซึ่ง พื้นที่ในส่วนนี้ทางชลประทานก็ได้ทำการศึกษาในปี 2528 นะครับ ในการศึกษาแหล่งที่จะ สร้างอ่างเก็บน้ำให้กับพื้นที่ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ ร่วมกันในเขตพื้นที่ของอำเภอหนองบัวแดงนะครับมีทั้งหมด9โครงการซึ่งโนนเหม่า อ่างเก็บน้ำบ้านโนนเหม่าก็เป็นหนึ่งโครงการที่อยู่ในพื้นที่ของการศึกษา
แตงกวาบนพื้นที่2งานของเกษตรกรในแนวคลองส่งน้ำช่วยสร้างรายได้หลังฤดูทำนา พืชผักสวนครัวและต้นหม่อนที่ปลูกกันแทบทุกครัวเรือนเพื่อเลี้ยงไหมเป็นรายได้เสริมที่เติบโตให้ผลผลิตดี เช่นเดียวกับอ้อยและข้าวพืชเศรษฐกิจหลักให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นเท่าตัว ทั้งนี้เพราะได้น้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านโนนเหม่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับสำหรับสมาชิกของกลุ่มนะครับ116ครัวเรือนของเรานั้นได้รับผลประโยชน์จากอ่างนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากเมื่อก่อนที่เราไม่มีอ่างตรงนี้ ในการทำไร่ทำนานั้นผลผลิตต่ำมาก แต่พอมีน้ำเข้ามาโครงการชลประทานโครงการพระราชดำริเข้ามานั้น เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ผลผลิตสูงขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นอ้อย สำหรับอ้อยนั้นคือพืชเศรษฐกิจ เป็น เพิ่มขึ้นเท่าตัวหลังจากที่เมื่อก่อนเฉลี่ยไร่ละ ประมาณ 10-12 ตันต่อไร่ แต่เดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ 18-20 ตันต่อไร่ถือว่าได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด
ปีนี้โครงการชลประทานจังหวัดชัยภูมิได้ปรับปรุงคลองส่งน้ำให้สามารถระบายน้ำได้เร็วขึ้นขณะที่กลุ่มผู้ใช้น้ำในอ่างเก็บน้ำบ้านโนนเหม่าเตรียมเสนอขอให้มีการขุดลอกอ่างเก็บน้ำให้กักเก็บน้ำได้มากขึ้นเพื่อให้สามารถกระจายสู่พื้นที่ได้ครอบคลุมตามความต้องการใช้น้ำของเกษตรกรในพื้นที่
ไผว่าโนนเหม่าแล้งอยากจูงแขนเข้ามาเบิงแท้น้อ น้ำผู้คล้องไหลอยู่จนๆสิไปแล้งได้จั่งใด น้ำใสๆอ่างโนนเหม่าไหลมาเซาอยู่กลางทุ่ง กุ้งหอยปูปลาหลายมากล้นจนคนย่องว่าเจริญ บ้านอื่นๆเขาก็เอิ้นว่าบ้านทุ่งเศรษฐี มีแต่ของดีๆมากมายหลายล้น หาคนจนบ่มีซ้ำหาทองคำง่ายๆกว่า ย้อนพระองค์ส่งเสริมให้เฮาจั่งได้รุ่งเรืองพี่น้องเอ่ย